สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีพี่พี่ที่มีอุปการะคุณทุกทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ อ่าวันนี้ช๊อปมะขามเฒ่ามารายงานตัวแล้วนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดนะครับ ก็ค่อยๆขยับกันไปเรื่อยๆ อี พี นี้พิเศษนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษ ผมเขียนราคานะฮะ หลวงพ่อแต่ละหลวงพ่อนะครับ ติดไว้ให้เลยว่าเผื่อพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนนะครับ ชอบ อี พี นี้ผมคัดออกมาให้ในราคาที่แบ่งปันแล้วนะครับ อ่า แบ่งปันและ คือราคาเนี้ยผมกล้าพูดเลยว่าพี่ๆ เอฟ ซี หลายท่านนะ ตกใจแน่นอนว่าทำไมถึง แบ่งปันให้ในราคาที่ถูกจังนะครับ อ่า ก็ลองลอง ลองคิดนะฮะ ลองคิดทบทวนดูนะครับ ว่ามันถูกจริงไหม หรือยังแพงไปนะฮะ ก็เผื่อพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนงบน้อยนะครับ ก็อยากได้บูชาติดตัวก็ลองทักมาสอบถามได้นะครับ ลองทักมาสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมกับผมได้เลยนะครับ อันเนี้ยแบ่งปันจริงๆมีราคาให้เลยนะตายตัวนะครับ ก็ ช่องทางการติดต่อ ช่องทางการติดต่อก็คือเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ หก สาม เจ็ด เก้า เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง นะครับ เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้ แล้วมีรูปภาพ คิว อาร์ Code ของ ไลน์ นะครับ สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามขอรูปเพิ่มเติมกับผมได้เลยนะครับ ราคาเนี้ยที่ผมเขียนไว้ให้นะฮะ ลดไม่ได้แล้วนะครับ คือสุดๆและ บางชิ้นแทบไม่มีกำไรเลย บางชิ้นขาดทุนด้วยนะครับ ก็แบ่งปันนะครับ ถือว่าเป็น อี พี แบ่งปัน อี พี พิเศษแล้วกันนะครับ อี พี พิเศษแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับ เผื่อพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนชอบหรืออยากได้บูชาก็ลองทัก พูดคุยสอบถามเพิ่มเติมกับผมได้นะครับ ยินดีให้บริการเหมือนเดิมนะครับ ก็ อี พี นี้พิเศษหน่อยนะฮะ มีมาทั้งหมด เอ่อ สิบห้ารายการนะครับ ก็นี่ <coughs> รายการแรกนี่นะครับ รายการแรกเป็นจอบหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะฮะ ปีสองสี่เจ็ดศูนย์นะครับ นี่ จอบหลวงพ่อเดิมนะครับ ปีสองสี่เจ็ดศูนย์ ชัดไหมเอ่ย อาจจะยังไม่ค่อยชัดนี่ จอบห่วงในตัวนะ ยุค ยุคต้นๆเลยนะ เป็นพระหล่อโบราณนะครับ หลวงพ่อเดิม เขาเขียนว่าพ่อเดิมข้างหลังนะครับ สองสี่เจ็ดศูนย์ ผมเขียนราคาไว้ให้แล้วด้วย นี่ เอาเถอะราคาเนี้ยนะ ผมพูดเลยเลยว่าถูกด้วย นี่ราคานะครับ เปิดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ เปิดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือราคาเนี้ยผมขอปิดในราคานี้นะฮะ ลดไม่ได้แล้ว ราคาเนี้ยคือแบ่งปันสุดๆแล้วนะครับ นี่ อันนี้เป็นหลวงปู่ศุขเหมือนกัน นี่ ผมก็เขียนราคาไว้ให้ นะครับ เขียนราคาไว้ให้อันนี้คือผมคัดออกมาให้นะฮะคัดมาให้พี่ๆ เอฟ ซี เผื่อพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหน อยากได้นะฮะก็ลอง เอ๊ะทำไมมันดูเบลอๆวันนี้ ลองทักมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ลองทักมาพูดคุยสอบถามกันได้ว่า ผมแบ่งปันในราคานี้ถูกจริงนะครับ ถูกจริงๆ หากพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนชอบก็ลองมานะฮะลองดูเพื่อ เพื่อถูกใจกันนะครับนี่ มีปิดตาแขนชิดหลวงปู่ศุข นะฮะเนื้อชินนะครับนี่ ปิดตาแขนชิดหลวงปู่ศุขเนื้อชินนะครับ นี่ เป็นเนื้อชินแขนชิดนะฮะ นี่ เอ๊ะทำไมวันนี้มันเบอร์เบอร์เดี๋ยวก่อนนะครับ <coughs> มีราคาเขียนไว้ให้แล้วนี่นะครับนี่มีราคาเขียนไว้ให้แล้ว เดี๋ยวเช็ดกล้องก่อน นี่หลวงปู่ทวดนะฮะ หลังหนังสือ นะครับ หลังหนังสือ นี่ ตรงหน้าตัวทอจุดนะฮะ อืม อ่าวันนี้เบอร์ นี่ เปิดราคาแบบนี้นะไม่ไม่ได้เปิดนะราคาแบบนี้คือแบ่งให้แล้ว นี่นะฮะ นี่ <coughs> พี พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบก็ลองทักมานะครับลองทักมาพูดคุยสอบถามกันได้ ศิวลีหลวงพ่อกวยนะฮะ นี่ เอ๊ มีย่ามกับไม่มีย่ามนะฮะ พิมพ์เล็บมือศิวลีนะ หลวงพ่อกวยนี่ สวยๆทางนั้นนะผมคัดออกมาให้เนี่ยแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับ แบ่งปันนะนี่ลูกอมเมฆสิทธิ์หลวงพ่อทับวัดอนงนะฮะ ดูราคานี่ สวยๆทั้งนั้นเนี่ยวันนี้ผมบอกเลยสวยๆทั้งนั้น เสียอย่างเดียวนี่เบอร์ถ้าได้ อืม <coughs> นี่นะครับ นี่ ลูกอมหลวงพ่อทับเนื้อเมฆสิทธิ์นะฮะ นี่ ราคาเนี่ยผมเขียนมาให้แบ่งปันเลยจริงๆนะครับ นี่ มีรอยจานนะดูดีๆมีรอยจานนะฮะนี่ มีรอยจานนะครับลูกอมเมฆสิทธิ์หลวงพ่อทับวัดอนงนะฮะ ราคาแบบนี้ก็นี่ดูนะฮะ แบ่งปันเลยนะครับ ผมคัดคัดออกมาให้พี่ๆ เอฟ ซี นะเผื่อพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนชอบก็ สอบถามกันเข้ามานะครับ นี่เมื่อวานนี้ผมก็เอาลงไปแล้ว อี พี นี้เหมือนคัด คัดพระแบ่ง แบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะเป็น อี พี พิเศษไม่ได้มีบ่อยๆนะครับเนี่ย ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะผมบอกก่อน นี่ไม่ได้มีมาบ่อยๆอย่างนี้นะฮะ ไม่เข้ากล้องแล้วกัน นี่อยากได้รูปเพิ่มเติมก็ทักไลน์มาได้นะครับทักไลน์มาได้ นี่ <coughs> อยากได้รูปเพิ่มเติมทักไลน์มาได้เลยนะครับนี่ ทักไลน์มาเดี๋ยวผมถ่ายรูปส่งให้นะครับหลวงพ่อทาวัดพะเนียนแตกจังหวัดนครปฐมนี่ ดูราคาแบ่งปันจริงๆเลยวันนี้ผมกล้าพูดเลยว่าผมแบ่งให้พี่ๆ เอฟ ซี นะนี่ตะกรุดหลวงปู่ศุขตะกรุดสาริกานะฮะจุ่มรักปิดทองราคาแบบเนี้ย ผมกล้าพูดเลยว่าหาที่ไหนไม่ได้แล้วกันนี่ เอาเหอะผมแบ่งปันนะครับ อี พี นี้ ถือว่ามาแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี แล้วก็พี่ๆชาว YouTube ท่านใหม่ๆที่เข้ามาเจอนะฮะ <coughs> ที่เข้ามาเจอหรือเข้ามาเจอช่องผมอย่างเงี้ยอยาก สอบถามราคาพระเครื่องอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็นี่ นี่นะครับ สวยผมกล้าพูดนะว่าพระผมสวยทุกองค์ด้วยนะครับ สวยทุกองค์ก็พี่ๆ เอฟ ซี ลองคิดเอานะฮะว่า ผมถูกหรือแพงนะนี่หลวงพ่อเงินเป็นหลวงพ่อเงินจอบใหญ่นะฮะ นี่ พิมพ์จอบใหญ่นะครับ ก็อยากชมรูปก็ลองทักมาพูดคุยกันนะฮะสอบถามทางไลน์ได้นะครับขอรูปเพิ่มเติมกับผม นะฮะ นี่ รูปถ่ายหลวงพ่อกลวยปีสองหนึ่ง หลังตะกรุดสามดอกนะฮะ นี่ เลี่ยมเดิมจากวัดเลยดูราคาผมแบ่งให้นะครับแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับนี่เหรียญหลวงพ่อเดิม สองสี่แปดสองนะฮะนี่ ทองแดงกระไหลทองนะครับนี่ทองแดงกระไหลทองนะครับดอกจันตรงนะครับห่วงเชื่อม นะครับ ดูราคา อ่านี่ ใครจะพูดยังไงผมไม่สนแล้วครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี ผมเท่านั้น อ่านะครับ นี่ เหรียญมหาลาภหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะฮะดูราคานะครับผมแบ่งปันให้ในราคานี้ นะฮะ นี่ สนใจลองทักมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับนี่ เคยขายพี่พี เอฟ ซี ไปนะผมเคยขายพี่ เอฟ ซี ไปไม่ใช่ราคานี้นะ นี่อันนี้ผมแบ่งปันให้ นะครับ สิงห์หลวงพ่อเดิมสามขวัญวัดหนองโพนะฮะอันนี้มันๆเลยนะ นี่ ราคาแบบนี้นะ แบ่งปันเหมือนเดิมผมพูดเลย พี่พี เอฟ ซี บางท่านอาจจะว่าอุยทำไมขายถูกจังรอบนี้ผมจะคัดพระนะครับคัดพระออกนะฮะ <coughs> คัดพระออกเรื่อยๆเพราะว่า ของใหม่มารออยู่เยอะครับของใหม่มารออยู่อีกเยอะก็เลยต้องการคัดออก <coughs> คัดออกนะครับ นี่ สมเด็จหลวงพ่อพรหมหลังเรียบเนื้อท้องระฆังนะ นี่ ผมต้องการคัดพระออกนะครับตอนนี้ก็คือขายแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี เลยแล้วกันเนี่ย ราคาแบบเนี้ย ผมกล้าพูดว่าถูกแล้วนะครับโดนใจพี่ๆ เอฟ ซี หลายๆท่านเลยแล้วกันนี่ สิงห์หลวงพ่อหอมตาแดงนะครับ นี่ดูราคาสิงห์ตัวใหญ่นะฮะสิงห์ตัวใหญ่นะครับนี่ดูนะฮะดูความใหญ่ นิ้วหนึ่งเลยนะครับนี่ ดูความสูง สูงก็นิ้วหนึ่งนะครับนี่ ราคาอย่างเงี้ยผมกล้าพูดเลยว่าหาที่ไหนไม่ได้แล้วกันผมแบ่งเนี่ยคือแบ่งจริงๆนะครับ ก็ พี่พี เอฟ ซี บางท่านก็อาจจะแบบว่าโอ้โหเคยได้ไปแพงอะไรอย่างนี้ก็ต้องขอขอโทษด้วยนะครับต้องขออภัยด้วยเพราะว่า อี พี เนี้ยผมมาคัดออกให้พี่พี เอฟ ซี บางท่านที่งบไม่ถึงหรือว่างบน้อยนะแบ่งปันกันบูชานะครับ ก็ ชอบชิ้นไหนก็ลองแคปรูปนะฮะมาขอรูปเพิ่มเติมกับผมได้นะครับ อี พี นี้อาจจะมาไวๆหน่อยนะครับเพราะว่าเมื่อเช้าทำธุระนะฮะ ก็เลยมาไลฟ์ตอนตอนเที่ยงแล้วกัน ก็มีเวลาไม่มากนะครับเดี๋ยวผมต้องออกไปข้างนอกอีก ก็ อี พี นี้นะครับพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนชอบหรือสนใจนะครับก็ลองทักและแคปรูปมาสอบถามกันได้นะครับขอรูปเพิ่มเติมอยากดูตรงไหนชัดๆก็ทักมาพูดคุยกับผมได้ เดี๋ยวผมจะคัดออกเรื่อยๆเพราะว่าพระผมมีเยอะนะครับเหมามาได้เยอะเลยก็จะเอาชุดใหม่ๆมาลงมั่งเดี๋ยวคัดชุดเก่าๆออกนะครับก็อยากแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี ไว้บูชากันนะครับก็เดี๋ยว จะเริ่มทำเรื่อยๆอาจจะมีลงสองรอบนะครับวันนี้อาจจะลงเย็นอีกหนึ่งรอบ อ่าอาจจะลงเย็นอีกหนึ่งรอบนะครับก็ลองทักมาพูดคุยกัน นะครับ อี พี นี้ผมก็ฝากเนื้อฝากตัวพี่ๆ เอฟ ซี ชาว YouTube ท่านใหม่ๆนะครับ อ่าฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ